เมาไม่ขับ
อืม
แต่อยากให้ท่านผู้ชมดูกรณีนี้คนขับเมาไหมนะฮะ
เมาไหม
เมาไหมต้องให้ท่านผู้ชมช่วยตัดสินหน่อยเพราะเขาไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์นะครับนี่ฮะคุณลุงคุณพี่คนนี้เนี่ยเขาขับจากอุทัยธานีมาที่ชัยนาทบอกจะมาหาเพื่อน
<laughs> ครับ อา ครับ
แล้วรถตู้คันนี้เนี่ยเป็นรถตู้ของพี่เขาที่เป็นรถตู้ลักษณะรับจ้างไม่ประจำทางขับสายไปสายมา พอมาถึงตัวเมืองชัยนาทเนี่ยมีคนแจ้งตำรวจ
อา
ตำรวจก็เข้าสกัดแล้วก็พูดคุยกับคุณพี่ท่านนี้เจ้าของรถก็คือคุณทวีงามขำวัย59ปีมึนเมาพูดไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปภาพนิดหนึ่งนะฮะที่หลังรถพี่เขาเนี่ยมีสติกเกอร์เขียนว่าเมาไม่ขับ
โอ้ติดเอาไว้ชัดเจน
นี่ แต่ไม่รู้ว่าคุณพี่เขาเมาไหมเพราะยังไม่ยอมเป่า
ติด ก็เขาติดไว้ข้างหลังไงให้รถคันหลังดู
ครับ ครับ
ถ้าติดข้างหน้าเนี่ยตัวเองจะได้เห็น
อ๋อเหรอฮะอ๋อแสดงว่าพี่เขาไม่เห็นใช่ไหมฮะโอ้นี่คือในจังหวัดนี้เนี่ยตัวเมืองเนี่ยโดนตำรวจสกัดแล้วตอนแรกก็ไม่ยอมเป่า
<laughs> ไม่เห็น ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตำรวจต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
อืม
เอาพี่ไปสภ.ก่อนเนี่ยไปคุยกันเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บตำรวจก็เลยได้ขับรถตู้คันนี้ไปที่สภ.เมืองชัยนาท
ครับ อืม
ต่อมาพอไปถึงสภ.เมืองชัยนาทก็มีการแจ้งนะฮะว่าเนี่ยมีคนแจ้งว่าพี่ขับสายไปสายมาเพราะฉะนั้นขอเป่าแอลกอฮอล์
นะครับ
พี่เขาให้เป่าไหมแน่นอนไม่ให้เป่าแต่
เนี่ยเบื้องต้นจะขอทดสอบ
ครับ
พูดยังไงกับตำรวจลองฟังครับ
ลมหายใจ ในการเป่าแอลกอฮอล์
ตามเคลียร์ทีหลังไม่ไปตอนนี้เลย
สายไปสายมานะครับ
ได้
อันเนี้ยเบื้องต้นจะขอทดสอบลมหายใจในการเป่าแอลกอฮอล์
ใช่
นะครับ
ได้
นะพี่พร้อมจะ เป่าไหมครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม ไม่พร้อมจะเป่าต้องไหมครับ
ครับ
แม่ห้าวจริงๆพูดชัดๆโอ้โฮไม่เป่า
ตอนแรกบอกว่าตำรวจบอกว่าถามว่าพี่เป่าแอลกอฮอล์นะครับครับ
อา
พร้อมไหมครับไม่พร้อมเสร็จแล้วทำยังไงก็เลยโดนควบคุมตัวมาห้องสอบสวนนะฮะ
เออ ครับ
พอมาห้องสอบสวนปุ๊บแหมแจกภาษาไม่ใช่ภาษาดอกไม้ให้ตำรวจอ่ะ
ครับ
เป็น
อ้าว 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 ทำไมต้องไม่ด่าอย่างนั้นนะครับ
เพิ่มมา ตอบตำรวจเลยอีกหน่อย
โอ้โฮ
โอ้ยจะตบตำรวจ
ทั้งผลไม้ทั้งสัตว์เลื้อยคลานนี่เต็มโรงพักเลยนะ
ครับ โอ้โหทางอวัยวะเพศก็มา
<chuckles>
<laughs> แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อฮะพี่เขาก็เลยเดินออกจากสภ.ฮะแต่พอเดินออกจากสภ.แบบจะขึ้นรถปุ๊บก็ต้องโดนรวบตัว
อา
หลังจากที่ด่าตำรวจแล้วบอกจะตบตำรวจนะฮะโดนกดตัวลงไปที่พื้น
ครับ
ตอบตำรวจ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องหิ้วตัวนะด้วยกุญแจมือ
อืม
ลากเข้าไปห้องขังของสภ.เมืองชัยนาท
อ้อ
ไปสงบสติอารมณ์คือพี่เขาพยายามที่จะโทรหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นบอกฮะ พยายามจะโทรหาผู้ใหญ่แล้วก็ด่ากราดคนไปทั่วไม่ใช่ด่าแค่ตำรวจ ล่าสุดนะฮะยังอยู่ในห้องขังของสภ.อยู่
อืม
เช้านี้ผู้สื่อข่าวไปเช็คแล้วก็ยังมีอาการลักษณะเหมือนกับอ้างคนใหญ่คนโต และยังไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์โดยจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วขับขับรถโดยประมาทหวาดเสียวเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายและที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอาจจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือไม่เพราะใช้คำหยาบ
อืม ครับ
นี่
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ